สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ 2 ทุ่มนะครับวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม 2566 ครับวันนี้ อยากจะอ่านมติชนสุดสัปดาห์ฉบับวันที่ 7 ถึง 13 กรกฎาคม 2566 ฉบับล่าสุดให้แฟนรายการได้ฟังกันนะครับเป็นเรื่องเด่นในฉบับ ยอมงอพึ่งวันนอเพื่อไทย ก้าวไกลต่อไปนะครับ ด้านหน้าก็จะมี ภาพปกก็จะมีท่านวันนอร์ประธานรัฐสภานะครับ ขวามือของท่านวันนอร์คือคุณปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานคนที่1นะครับซ้ายมือคือคุณทิมพิธาว่าที่นายกคนที่30ครับผม ด้านบนป้อมโชว์สตรองระหว่างรอส้มหล่นลั่นดูพลังประชารัฐตลอดชีวิตลุยบิ๊กออสเจอ เช็คออฟไซด์ กูหักตอนโหวตนายกนะซีอ่ะไปดู เรื่องเด่นในฉบับกันเลยครับนะครับมาดูกันเลยครับขอบคุณมติชนมากๆเลยนะครับ ยอมงอพึ่งวันนอเพื่อก้าวต่อไป ความรู้สึกที่ว่าอะไรไม่ได้เห็นก็จะได้เห็นเกิดขึ้นบ่อยมากในการเมืองช่วงนี้ เปิดสภานัดแรกเป็นที่เรียบร้อยภาพที่ไม่ค่อยคุ้นคือฝ่าย ค้านเดิมสลับมานั่งเก้าอี้ฝั่งรัฐบาล ฝั่งรัฐบาลเดิมกลับไปสลับฝ่ายค้านมันคุ้นหน้าคุ้นตา ฝ่ายค้านคนคุ้นหน้าคุ้นตาหายไปจากจอทีวีรัฐสภาเยอะมาก หน้าใหม่ก็เข้ามาเยอะมากแต่ภาพที่ถูกแชร์เยอะมากก็เป็นภาพของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในตำแหน่งใหม่สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ เข้าไปนั่งแทรกอยู่กับเพื่อนสมาชิก เป็นภาพที่ไม่คุ้นตานักเพราะตลอดเกือบทศวรรษที่ผ่านมา ภาพพลเอกประวิตรรองนายก ติดต่อกันมายาวนาน ที่สำคัญพลเอกประวิตรคือ1ใน3ปอที่ครองอำนาจในการเมืองไทย และรอบนี้2ปอไม่ได้เข้าสภา1ปอวางมือ การเมืองอีก1ปอทำท่าจะไม่วาง นั่นคือปรากฏการณ์อะไร ไม่เคยได้เห็นก็จะได้เห็นซึ่ง เกิดขึ้นต่อไป หนักขึ้นเรื่อยๆจากนี้จับตาอย่ากระพริบ ศึกเรื่องประธานสภาสำเร็จเสร็จสิ้น ด้วยดี ตาอินก้าวไกลปะทะเดือดตานาเพื่อไทย สุดท้าย เก้าอี้ตกเป็นของตาอยู่ประชาชาติวันมูฮัมหมัดนอมะทาหัวหน้าพรรคประชาชาติ ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานสภาโดย ปฏิพัฒน์สันติพาดาจากก้าวไกลได้รับเลือกเป็นรองประธานอันดับหนึ่ง นายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพานจากเพื่อไทยเป็นรองประธานอันดับ2ครับ ต้องบอกว่ารอบนี้เพื่อไทยไม่ยอมในเกมการต่อรองไม่เพียงสะท้อนผ่านกองเชียร์ ที่ต่อสู้ถกเถียงกัน ขั้นแตกหักยังสะท้อนออกมาผ่านสส และแกนนำของพรรค หลังจากทราบผลเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็น อดิศรเพียงเกียรติหัวหมูทุลงฟันตามด้วยรุ่นใหญ่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง นักการเมืองรุ่นเก่า อย่างประยุทธ์สิริพานิชและพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน ที่รายหลังถึงกับประกาศตำแหน่งนี้ ยกให้ใครไม่ได้ ความปั่นป่วนไม่เป็นเอกภาพจึงเกิดขึ้นหนักที่พรรคเพื่อไทยนะครับ ขณะที่ทีมเจรจาของเพื่อไทยมีข้อเสนออีกอย่าง แต่การเมืองภายในของพรรคเห็นอีกอย่าง เพราะหลายก๊กหลายกลุ่ม จึงเป็นที่มาของการเสนอชื่อวันมูฮัมหมัดนอมะทาเป็นตัวกลางสะท้อนความเก๋า ของนักรบห้องแอร์เพื่อไทย แน่นอนภาพลักษณ์ของเพื่อไทยตลอดหลายสัปดาห์ก่อนการเลือกประธาน ที่มีท่าทีเปลี่ยนไปมา ความไม่ชัดเจนในประเด็นวาระยิ่งสร้างความสงสัย ของประชาชนต่อเนื่องจากฤดูการเลือกตั้งให้เพิ่มขึ้นไปอีก ยิ่งเจอประเด็นฟรีโหวตเข้าไป เป็นใครก็ต้องถอย เพราะหากปล่อยให้เกิดขึ้นก็เท่ากับแทบจะเป็นการปูทางไปสู่การล้มการตั้งรัฐบาลทั้งหมด ชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลยอมงอไม่แตกหัก เมื่อได้ยินชื่อวันมูฮัมหมัดนอมะทาแต่ก็งอแบบมีเงื่อนไข จึงเกิดเป็นข้อตกลง4ข้อ ที่จะผลักดันร่วมกันภายใต้ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่มาจาก พรรคประชาชาติถือเป็นการประนีประนอม ในพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล เพื่อเดินหน้าหลักการใหญ่คือตั้งรัฐบาลจากการเลือกตั้งให้ได้ มีความเห็นหลากหลายต่อการเป็นประธานของวันมูฮัมหมัดนอมะทา แม้แต่สสประชาธิปัตย์และรวมไทยสร้างชาติยังประกาศสนับสนุน ขณะที่กองเชียร์ก้าวไกลก็แบ่งเป็นสองฝ่าย คือไม่เห็นด้วย ต่อการยอมถอยของก้าวไกลเพราะหากก้าวไกลไม่ได้ประธานสภา ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะไม่ได้นายก เนื่องจากไม่ใช่คนคุมเกมการเลือกและไม่สามารถผลักดันวาระก้าวหน้าต่างๆได้ ขณะ ฝ่ายที่เห็นด้วยมองว่าผลงานของวันมูฮัมหมัดนอมะทา ในฐานะสสพรรคประชาชาติ ที่อภิปรายเดินหน้าชนกับพลเอกประยุทธ์ในสภามาแล้ว ทั้งจุดยืนเรื่อง3จังหวัดชายแดนใต้ก็น่าเคารพ กล้ายืนข้างผู้ถูกกระทำ ช่วงจัดตั้งรัฐบาลก็ออกมาเตือนสติวุฒิสภาได้อย่างน่าฟัง ช่วงแตกหัก ของก้าวไกลกับเพื่อไทยในตำแหน่งประธานสภา ก็ไม่อยู่เฉย ออกมาตักเตือนให้รีบทำความเข้าใจกัน แม้จะถูกมองว่าเป็นสาขาเพื่อไทยทางอ้อม แต่ก็ดำรงตนได้ดี เข้าอกเข้าใจคนรุ่นใหม่ เข้าใจคนที่ถูกกดขี่ นี่คือจุดที่ก้าวไกลยอมรับ การถอยของก้าวไกลรอบนี้ถูกเยาะเย้ย นักการเมืองบางคนว่า นักการเมืองบางคนว่าโค้ดคำพูดครับคนมันเก๋าผิดกัน หรือกระดูกคนละเบอร์ ขณะที่สวบางคนถึงกับโพสต์ Facebook มองไปไกลการถอยครั้งนี้ นำมาสู่การแพ้ทั้งกระดาน แต่หากมองลักษณะและวิธีการต่อสู้ก้าวไกลเล่นเกมง่ายกว่ามาก ยึดไปตามหลักการและไปตามไทม์ไลน์หน้ากระดานภายใต้วาระหลักของพรรคตัวเอง ประคองไม่ให้หลุดกรอบ กับการความตึงเครียดไปอยู่ที่เพื่อไทยที่ต้องเหนื่อยกับการประสานงานบนความแตกต่าง ของกลุ่มในพรรคแถมมาด้วยการต่อสู้ข้อมูลข่าวสารคำถามถาโถม เข้าใส่อย่างหนักจากประชาชน ในเกมการเลือกประธานสภาก็น่าสนใจขั้วอำนาจเก่าแสดงสัญลักษณ์ การต่อสู้ก้าวไกลด้วยการส่งวิทยาแก้วภราดัยจากรวมไทยสร้างชาติ เข้าชิงเก้าอี้รองประธานสภาคนที่1จนต้องมีการลงคะแนนขณะที่ขั้วอำนาจเก่าไฟเขียว ให้พรรคประชาชาติและพรรคเพื่อไทย นั่งเก้าอี้แบบไม่ต้องลุ้น สะท้อนชัดว่านับจากนี้ ในเกมสภาขั้วรัฐบาลเดิมอำนาจเก่ายังสู้ไม่ถอย และจะสู้ยิบตายิ่งขึ้นจับตาดูวันเลือกนายกรัฐมนตรีให้ดี นี่อาการของภูมิใจไทยที่ไม่ยอม ลงคะแนนโหวตให้รวมไทยสร้างชาติแต่เลือกงดออกเสียง ยิ่งน่าสนใจว่าเป็นการส่งสัญญาณ ดีหรือทอดสะพานอะไรบางอย่างหรือเปล่า ท่าทีการเมือง หลังจากนี้ยิ่งน่าจับตาโดยเฉพาะ2พรรคการเมืองหลักจาก8พรรคที่ครองอำนาจเสียงรวมกัน มากกว่า25ล้านเสียง ก้าวต่อไปของเพื่อไทย จากนี้เป็นงานหนักวงเล็บเปิดนะครับเผลอๆอ่านหนักกว่าก้าวไกล ทั้งตามฐานคะแนนเหมือนต้องรับผิดชอบน้อยกว่าวงเล็บปิดนะครับเพราะที่ผ่านมาตอนนี้ พี่ใหญ่เพื่อไทยถูกตั้งคำถามเรื่องการดำเนิน ไม่น้อย จึงต้องแสดงความเข้าใจ ไม่ลืมในเจตนาประชาชนในวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม ต้องไม่มี ถ้อยคำประเภทอยากออกแต่ก็ออกไม่ได้ หรือถูกคุมถุงชน หลุดออกมาให้คนตีความกันอีก ขณะที่ก้าวต่อไปของก้าวไกล ทำอะไรต้องชวนคนอื่นทำด้วย ต้องให้พรรคร่วมเห็นตรงกัน สร้างความเห็นพ้องต้องกัน ในทางการเมือง และนโยบายเพราะจับกันลงเรือลำเดียวกันแล้ว วงเล็บเปิดนะครับต่อให้คนอื่นทำให้รู้สึกระแวงก็ตามวงเล็บปิดนะครับ ส่วนก้าวต่อไปของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ต้องยอมรับว่าพิธามีความสามารถในการสร้าง และรักษากระแสความนิยมได้สูง รักษาการนำได้ดีในพรรคการนำ ประชุมร่วมพรรคจัดตั้งรัฐบาลเปิดเผยวาระต่อประชาชนตอบคำถามทุกอย่างชัดเจน การลงพื้นที่ไปต่างจังหวัดพบประชาชน วันเปิดประชุมวันแรกภาพการ ถอดสูท ฝ่าสายฝนไปหาผู้สนับสนุนหน้าสภา นั่งอยู่กับพื้นพร้อมประกาศเสียงดังพูดว่าขอรายงานเจ้านาย พร้อมกับเล่ารายละเอียดในสภา ทั้งที่ยังประกาศ ว่าประธานและรองประธานเป็นคนของฝั่งประชาธิปไตยแล้ว ต่อไปประชาชนที่มาติดต่อไม่ต้องตากฝน การเข้าหาแม่บ้านถามสารทุกข์สุขดิบโบกมือให้คนงานก่อสร้าง ต่างๆเหล่านี้ต่อให้ถูกวิจารณ์ว่าสร้างภาพแต่อาการเคลื่อนไหวเหล่านี้ คือการแสดงสัญลักษณ์การเคารพต่อประชาชน การแสดงภาวะผู้นำสะท้อนวุฒิภาวะ ในการ พยายามฝ่าวิกฤตเมื่อก่อนหน้านี้จะถูกเย้ยหยันไร้ประสบการณ์ ส่วนก้าวต่อไปของกองเชียร์ต้องเข้าใจ ว่าที่สุดแล้วสองพรรคการเมือง หลักฝ่ายตั้งรัฐบาลมีพื้นฐานแนวคิดวิถีการเมืองที่ต่างกัน ดังนั้นกองเชียร์ก็จะมีความเห็น ขัดแย้งกันไปตลอดต้องทะเลาะกันอีกนาน ในระยะ4 ปีจากนี้ สองพรรคหลักจะกำหนดวาระทางการเมืองเป็น จุดหมายที่แก้ไขร่วมกันอย่างไรจะล้างมรดกคสช.ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ปฏิรูปกองทัพอย่างไร นั่นคือเป้าหมายช่วงนี้ ที่จะมองร่วมกันได้ เพราะขณะนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายฝ่ายตรงข้ามยังรอ วันพลิกขั้วขึ้นมาครองอำนาจอยู่ จนถึงวันนี้8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลยังสามารถประคองเกมมาได้ท่ามกลางสารพัด อุปสรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลเนี่ยและพรรคแกนนำขณะที่ภาคสวต้องยอมรับว่ายังไม่เห็นสัญญาณที่ดี แม้250สวจะมีอำนาจในการหยุดพิธาไม่ให้ เข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลได้แต่ก็ต้องจับตาดูว่าจะกล้าทำหรือไม่ เพราะในอีก มิติหนึ่งการไม่โหวตให้พิธา ซึ่งสามารถรวมเสียงข้างมากได้312เสียงเท่ากับว่าเป็นการเปิดศึกปะทะ กันของ210สวกับประชาชน ที่มีสิทธิเลือกตั้งโดยตรงของประเทศ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งส่วนใหญ่ของประเทศโดยตรงการยอมถอย แล้วในศึกจริงประธานสภา บางคนมองว่าพ่ายแพ้แต่อีกมุมหนึ่งเป็นการเริ่ม เพิ่มราคาที่ต้องจ่ายให้สูงมากขึ้น หากใครคิดจะเล่นเกมอย่างไม่ตรงไปตรงมาในศึกเลือกตั้ง นายกที่กำลังมาถึง รอดูวันที่ 13 กรกฎาคมผลของการยอมงอครั้งนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณมติชนมากๆนะครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ